ดอก
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
พบพ้อกับจินตลาพี่น้องเอ้ย
อืม โดยทำมาแล้วสิเก้าเขาชวนมันบด
จินตลาพูนก้อยแม่
โดย
บ่แม่นพูนลาบ <laughs>
นี่สลาคือใช่ใช่เด็กกีฬาคุณลาบ่
เมื่อวานนี่พ่อบักเทน แตนตอดเพิ่นจักเท่าใดโต
บ่ อยู่ที่ไหน
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อืมสบายดีพี่น้องพวกกำลังก้าวเขาสวน
นี่
อืม
นี่ ในหยานี่แตนน่ะ
เป็นอะไร
นั่น นี่ยังอยู่แม่นะ
เออ
ลูกกระทุบมันจะหวานได้ได้มันก็ตายเป็นเท่าได้แม่
เนี่ยตายสับเบิด
เอา อะไรห้างบักไง พี่น้องผู้ได้เกี่ยวเข่ามานี่พี่น้อง
อืม อ่าบ่มีจะแน่ดอก โอเคได้
ขอบคุณขอบคุณคุณพี่นะคะแม่น้องหยกที่มาคอมเมนต์บอกว่าพายุจะเข้าวันที่สิบสองถึงสิบแปด
โดยก็คือได้แหละทำข้ามมาเลย อืม
วันนี้สิบสาม อุ้ย หาสิได้จักต้นอันนี้แม่
เออบอกบัวไม่เป็นแล้วบ่เห็นไปก็บ่เห็นบ่เห็น
ใส่โอ้ย
นะเลยบ่เห็น
โอ้ย ต้นชมพู่
อืม
งามอุ้ยกบ คันสิตกกระตกแห้งๆรถเนาะแม่เนาะ
แม่นให้มันใส่
ได้แม่อ้อยนะ
เออมันกำลังงามเนาะ
อืม
งามอยู่แล้วนะ
อีแม่อ้าว
นะ
ออกแม่ แบกเข้าสวนลูก
เออมันถูกต้อง
บอ ออกไปเดี๋ยวนี้ ป้าตัวอ้อยงามมาดิแม่
งามเนี่ย มันก็มันก็เป็นหนอ
ลูกใส่ปุ๋ย
มันเป็นหนอบางใหญ่บางใหญ่เนี่ยเออ
อืมงามมาดีรอพี่น้องอ้อยค่อยเออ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 
งามอีกแล้ว
พวกมันอยู่ใส่แม่
จ้ะ
แม่แบ่มันเข่ามันใส่อะนะอ้าตัวพี่น้องคือแหล่แท้นะพี่น้อง
อะไรแห้งเลย
แม่คือไปเบิ่งดูน้ำนะ พบพ่อกับแม่ซ้อนพี่น้อง
ขึ้นขั้นไดพี่น้องเลย ตอนขึ้นขั้นไดภาษา โอ้ยเส้นดีๆเลย
เห็นบ่
เห็น โตโน่ โตโน่ อุยตีแล้วต่อหลังหลังขางเฮือนกู
นั่นลูกแนมเห็นอยู่
เป็นบ่
นั่น
นั่งบ่
ไปตามแม่ไปตาม แม่ ข่าวแม่จังไห้ก่อนนะ ข่าวอีแม่ซ้อนสิบหกไห้พี่น้องยังบริมาดได้กู้ทั้งผู้ลูกเพอตกมาแห้งๆโลกประสัน
ตกมากกับบ่เป็นหยัง
เออมันอยู่ในตอเพือง
มันต้องเครื่องสูงนี่เขาแม่น มากเลยของ ของเจดำมันก็จะค่อยให้สักสิบปลาย
อืม
เจดำเพียง
มาแม่
เอาไงหลังมาเด้อ
น้ำพี่หมอบนี่นะมันเข้ามากินยังเนาะ
จ้ะช่วยหยาบ
แบ่นะ
ช่วยหยาบมือบ่หยาบ
ตายก็มากินสัตว์ต้นมะกะทานกูนี่เนาะ
อืม
เด้นะแม่ต้นมะเขียบนะ
อืมมันก็เริ่มงามอยู่ได้
จีโน่คนสวน ปีที่แล้วปีนี้ก็สิแม่นอีแม่สอนคนสวนนะคะ
โดยประจำสวนค่ะ คนสวนค่ะ
อีแม่บอกคุณป้าเนี่ยคุณป้ากลับบ้านแล้วก็อย่าลืมพวกเฮาเด้อ
อ่าสวัสดีค่ะเวลาคุณป้ากลับบ้านก็อย่าลืมมีอย่างสอนน้องโตโน่และน้องลัง และน้องทิว ก็อย่า
ดารา
ก็อย่าไปทำเสยอยู่แล้วคุณป้า
<laughs>
ก็ทำเสยตายท้องแห้งกระเด็นงอแล้วครับคุณป้าทำเสย นี่ตามคันมา
น่ะจีโน่คนสวนปึบปาบเลยได้ไหมเอ้ย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
อืม หมอดูคือยังนี่ยังในน้อยหนึ่ง
อ่า
โอ้ยน้อยกว่าแก้มอีกแม่ปีที่แล้วนี่นะ
เออ
ปีนี้พญายเป็นบ้าเพราะว่าอยากได้เมียแล้ว
นั่นแหละจ้ะ
โอ้ย คือว่าแล้วนะแม่เนาะ
อ่า
มันก็อยากเซิงประมาณ
อ่าไป
<laughs>
ตกลงไปเด้อ ตกลง
แกมว่ายน้ำไม่ได้เป็นนะนะแกม ขี้เกียจลงไปมุดเอานะ
ขนาดมันพักเทียม
มึงรู้หยานะสู แล้วมันเป็นหมากมากกะซูแล้วเป็นคนกินนะสู รวมไปถึงอีแม่นำ
อืม โอ้แม่น่ะบ่ตันเสียดอกกินแล้ว
อืมกินอยู่ซ่านอีแม่แล้วเนาะ โอ้ยพายุจะมาแล้ว
วันนั้นโด
สุแลนครับไปอย่าง
ปตโน มันจะพัดแปลงรถนะ ห้าพันผู้
อีหยังจังว่าฮอดห้าพันมีแต่พวกบ่เป็นหนังสือ
อ่าบ้านเป็นตัวโน
บ่โด อีหยังพอฮอดห้าพัน เท่าไดอันนั้นนะสองล้อนะ
พอดีครับ
โอ้ เบิ่งดูแม่ ขี่ซาเล้งอะมึงดูผู้
อืม เออ
ไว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 ฝนสิตกไวไว เร็วแล้ว ล่าง หน้าเมียมึงเต็มทงแล้วสิบอก แม่
โดย
โอ้ยเสียแบบนี้นะพอดีเนาะมันแห้งเนาะ
อืมมันเป็น
อืม
ดีแหละว่ามันแม่ว่าไว้มันชุ่มเหนียว มันก็บอกมันบอกของนั้น
บ่บ่เสียเอามันง่ายเพราะมันมันอันนี้ถ้ามันฝนตกมาแล้วมันสิเปียกเดี๋ยวมันสิเสียบ่ได้
เออ
ลูกเสียหายเขาเอาฝุ่นมาใส่แม่ แม่ลูกหว่านปุ๋ยมันคือเป็นสิเป็นหยังซั่นน่ะ มันมาง้อลูกเพราะว่านอกปุ๋ย นอกปุ๋ยเพราะว่า ใบหล่นเบิดแม่ลำเขายังบ่ตายได้ บ่รู้นี่ต้นหมากกะทันน่ะเป็นดอกสนั่นหวั่นไหว อย่าไปเปิดเล่นนะสู ใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของห้าง โอ้ยสิแห้งส่ำใดเด้ ลมส่ำนี้นะ อยากได้ต้นลิ้นจี่เด้ เสียหญ้าต้นหมากเสียบบ่แม่
ว่าเทียบบอกเขาจับคุยกับบอกเขาว่านอกจากจับ ก็บอกเขาไปใช้เจ็บเตะ
แม่ก็บอกว่ามันบ่แม่นแนวสับ แนวอม
เสียจะเริ่มหนักวันนี้นะ ไว้มั่วคิดเท่านั้น
สิไว้ให้งัวกินหยังแม่เอ๋ย
อืม
มันสิหกหะติ ปีนี้ส่ำนี้ปีหน้านี่ย้านหกกว่านี้นี่
เออ
บ่รู้ต้นมะพร้าวนะ บ่ได้พ้อฝุ่นเลย ให้มันแล้วไปแต่ละอย่างแต่ละอันก่อนแหน่ ลูกว่าลูกสิปลูกมันอยู่ในนี่แม่เอ๋ย
เนาะ
น่าจิโน่มันเฮ็ดเป็นได้แม่
อืมเป็นเนี่ยว่ะ
เอาเมียเอาเมียก็พอเอาแม่นบ่แม่
แม่บ่เสีย
โอ้นี่เด้นี่แบ้นี่มันมากินนี่ เครือมันนี่
ฮะเกี่ยวอะไรวะ
เบิ่งงัว
มันลาดงัวพู้นเด้ มึงคิดฮอดมันบ่ คันคิดฮอดมันก็เอิ้นหามันติ
โตโน่น่ะเห็นเป็นเนาะ
เป็นได
เฉพาะจังอยากได้เมีย
อีแม่ลองกองด่ามันกว่ามันสิบ่เฮ็ดอีแม่โลด <laughs> อิ๊ว
บ่เขตไปนอนบ้านพักแล้วไปใหญ่นี่นะบ้าหาวหันจากได้เมีย
เมื่อวานนี่ถามก๊อตก๊อตเบิ่งอัน เบิ่งบางล่างอันอันน้ำกันกับอีแม่บ่วะ
มันด่าเนี่ยบ่มันด่าบ่
สิบอกบ่มันสิปฏิเสธติเพราะมันก็เบิ่งมันก็ตั้งใจเบิ่งมันว่ะ เบิ่งหั้นแหละมันว่ะ อืม <laughs>
เจ้าก็แล้วไปนอนจบนอนดีจะนะบ่จักบ่จักไปนอนสิ
บักก๊อต บักก๊อต ก็เลยบอกมันว่าก๊อตเธอน่ะมึงลุกมานั่งเบิ่งโลดเด้อว่ะ มึงอย่าไปลี้เบิ่งจั่งซั้น ถ้าเป็นกูนี่กูลุกมานั่งเบิ่งแท้ๆว่ะกูบ่ได้สอ
ปูบก็หัวก็หัวบ่ได้หุมทาง เห็นเลี้ยเสาไปเพิ่น
หาเห็นบ่เฮาหากระปู มันเพียงกลางขาเลย
มันก็ใหญ่ ปีที่มานี่เป็นหมากกว่าจ้ะเนาะ
อืม
อืมเพื่อมัน
ซุมนี่นะออกมาจากอันนั้นบ่แม่นบ่จิโน่ ออกมาจากคันนี่เนาะ
คันใส่
คันน้องหั่นดิ
จีบมาตูนบ่
อืม หกต้น
เออ
น่ะเป็น
เออ เป็นเฉยบ่
น้องแก้มเอาไปใส่อันนั้นไว้สิ ต้นฝรั่งน่ะ กวมไหวบ่หรือแนวใดมันสิคืออยู่
กลัวไหมพี่จันนี่
เอาไว้ให้แล้วซะนะ
อืมไปกลัวมันพี่จัน
อืมส่ำนั่นแหละจิโน่
อืมใช่มันก็ได้แล้ว
เดี๋ยวจังสิไม่ไม่ต้องใส่ละ <coughs> อืมหกแห้งอหลีรอ
อืม
จิโน่คนสวนคนขยัน
แม่นคนเวียกคนงาน
จะได้ผัดสิถามหาบักอ้วนแล้วบักอ้วนพูน ถูกด่า ก็เลยหน้าบูดไปอยู่พู้น
อยู่ใส่กลางถงพุทธ
เดนั่น
เออ
นั่นข้างเถียงนั่น
อืม
ถูกพ่อด่า ไผมาลักกินมะเขียบนี่สู หือ ไผ
จังได๋
นี่น่ะแม่นี่
เออ ยันผู้หัวนี่นะเก
แก้มเก็บมันเน่าแล้ว
อืมมันหนาวแล้ว
เออ โอ้ยมาถอนแล้วเงาเดียวแล้ว เนี่ย
อืม
เหมือนไว้คือเงาเดียว อะไร
อย่าวอนหาเรื่องกันเด้อ
มันบ่ได้ไว้อ่าไว้เหตุอย่าง
ป๊าเธอมีแต่หญ้าเต็มไปหมดเลย
ไปเฮ็ดแต่มันจ้า มันก็เชียบเลยได้ก็ไปเชียบคนเหงาไหม
หากะเคี้ยวขึ้นมาแหน่หน่อยหนึ่ง หนึ่งต้นสองต้น สาม สี่ห้าต้น
ชอบงะ
ตกงาบรถเนาะ
บ่ได้บ่อยเว้ากุบเก่าประชิดกัน
มื้อแรงฮับภาพไปบูชาเด้อล่ะ ลองรถลองรถ
ล่างๆผู้นั้นลงไปเสียบ่อนั้น มันกำลังเป็นหมากอยู่นะต้นหมากสีดานะ
เยี่ยมไหม
มันเขาไปพูดที่รอเบิร์ดยังมาซักของเขามาแต่ว่า
แล้วไปกุจิรอเลย
เขาพอเทนเขาพอชินบ่
ก็มาเลย
เจ้าหาอาหาแนวแรงให้สู้กิน
ถ้ามาเขาก็เอามาแต่เพียง
อาหารแรง บ่อันนี้ให้จีโน่เอาใส่หมักจกนะมันจะออกง่าย
อืมอัน
พูด
จะลงไปนั้น
หมักสีดาหั่นนะ อุ้ยมืดอะไรพี่น้อง
อืม
แม่
อะไรอ่ะ
ผู้ได้เกี่ยวข้าวกับหวานแล้วเด้อนี่เนาะ
อ่า หลาย
บ่ได้หวานซื่อแม่ด่าพร้อม
อ่า <laughs> ก็หลายคนอยู่ดอกของเรา
เทวดาเทวดาอยู่บ่เป็นสุขอีกแล้วแม่เอ้ย
ก็ดูเขา อ่า คน
โอ้งามเลยดิฮะจีโน่ดึงขึ้นนะแม่น่ะต้นหญ้าน่ะ
อืม
อืม นี่ต้นหมักเสียบหนังพี่น้อง ต้นมะเขียบต่อบ่อันนั้นนะจังว่ามันนั่น
จะได้จะตอบบ่
จังว่ามันเป็นหมากเลยนะ ยังสภาสีเขียวแท้แม่ ก็จะว่าแม่บ่ได้ปลูก เพิ่นก็สิมาเคี่ยวได้แม่แท้
เยอะได้ไหมอยาก
แม่ซ้อนบ่ได้เคี่ยว แม่คัน เอออันนั้นบ่ไปห้ำนะแม่ ปาด อีแม่ป้ากล้วยอีแม่อันสองผัวเมีย มันสิรอดจะบ่แม่
รอด รอดหัวบ่
อืม จักสิหัวรอดหัวหรือรอดน้ำแหละ ใกล้สิแล้วแล้วจิโน่ เหลือจักต้น สองสี่ห้าหกต้นละเจ็ดต้นนี้แปดเก้าสิบสิบเอ็ด ยังหนึ่งยังสองยังสามยังสี่ยังห้ายังหกยังเจ็ดยังแปดยังแปดต้นชิโน่เอ้ย ถ้าพ้นมานี่ก็เปียก ปีนี้สิเก่งอยู่ดอกเฮ็ดสวนตอนแรกว่าสิไปไทยแล้ววะ บ่ได้ไปหมอสิเฮ็ดสวน จะมาสิปลูกหยังมีโครงการสิปลูกหยังปีนี้นะ
ปูมาเขาโคตรคือเก่า
ปลูกซองไร่ไปเลยเนาะข้าวโพดนี่ สองไร่ไปเลย <coughs> ปลูกสองไร่ รอบแรกรอบที่สองก็ปลูกไร่หนึ่งไร่ใหญ่นี้ ไถไปเลย พวกอีแม่เก่งอีหลีหลอแม่เอ้ย
อืม สมควรแล้ว
เวลาเฮ็ดก็เก่ง
ปลาดักใครๆก็บ่อยากได้เนาะ
อืม อย่าสิเว้าได้คันอีแม่ปะมื้อใดนี่
เอา มีมีผู้เอารถบ่
แม่น
ปลาเศร้าเอาแรงบ่จัก
แม่น เอาเที่ยงบ่ได้ฮอด ฮอดแลง
โอ้โหแรงใช่บ่
อืม ฝนสิมาแล้วพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อืมเป็นอะไร น้องข้ามมา
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
นะ ที่ที่ไหนพอกันไหมพี่น้อง
โดยพี่น้อง
เขาสวนรอบแรง
โดย